มา
ไปไปไป
จะได้เก็บของ
เฮ้ยเดินไม่ไป
มันใส่
ตรงตีนบันไดใช่ปะ
ใช่
กดวาร์ปแล้วเดินลงมาใหม่น่าจะไวกว่าวิ่งขึ้นนะ จะไต่หอคอยคารินได้อย่าง
โก้
ยังไงเนี่ย ไม่ต่อใช่ป่ะ
ต่อแป๊บนึงเอาสัตว์เลี้ยง
เอามา
ไหน
โอ้โห
ไหน quest คืออะไร
ไม่กดตัวเลยกดตัว
อ๋อเห็นเจ้าหนูน้อย แล้วก็มีภารกิจอาเธอร์ให้อภัยอ๋ออาเทน่าให้อภัย คิงอาเธอร์
แตก
ได้ยัง
ไม่ได้ก็เปรต โอ้อัพเวลอัพเวล
ไหนวะ เปลี่ยนหน้า
พลังต้อง 40,000
พัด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 ปันปัน แตกหนึ่ง
คือเท่าไหร่แล้ว
อะไรแตก
อะไร แตกสองเรียบร้อย
นี่มาเอานี่เป็นตรงไหน
อะไร
ทองของทอง
ไหนอะ
ตรงเนี้ยตรงที่เนี่ย
เอ่อ
เฮ้
อ๋อเจเนี่ยนะ
ย
อืม มันมีของทองให้อ่ะ
อ๋อรับแล้วรับแล้ว
เฮ้ยคนเนี่ยรับยัง
ยัง
ไอแอมอะไรของมันวะ
I'm sorry
I am your father
มารับมารับ
ก็แย่แล้วโอ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่
เออรีบแต่เราอะรีบแล้ว
โอ้โอ้โอ้เจ็บเลย
เจ็บที่บ้องหูแม่ตบด้วยพัดไข่แม่บนยามเช้าหูหลับไปข้างหนึ่ง
อ้าววุด ปันปันปันเอาวิ่งไปไหนวะ
แจ๊
โอ้
เนี่ยต้อ
ขับ
งเล่นแล้วเกม
เออหน้าแตก หน้าแตกหมอไปรับเย็บแล้วทีนี้
<laughs> มุกโคตรเก่าพี่ โคตรเก่าพี่
โอ้
ไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนู่นแซงตัวรี่เลย เขตบนเลย
โอ้
เดี๋ยวตั้งเด็กอ้วน
เห่าเตี้ย
แรงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ว่าว่าผม
เออ เออ
เรืองเลยอ่ะ
อ้าว
ไอ้อย่างนี้นะยังสาบขึ้นหัว
อุ้ยใครว่าโดน1,400
เอ็ม บ้าแล้ว
เอ้ยด่าไม่ได้เราลืมไปว่าส่วนสูงในเกมเท่ากับชีวิตจริงเลยอะใช่ปะ เห็นเคยบอกอยู่ ดาร์คสเปตา
ฮะ
เพิ่งจะเรียง skill
หายใจไม่ออก
ไหนอ่ะ
นี่
ตรง
เนี่ยผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย
เนี่ย
แอร์ดรอป
รอ
เนี่ย
ชุดทองมันยัง
เป็นผู้หญิง
บอกว่าอะไรนะ ทองเวล80
ใช่แล้ว
ฮะ
ก็เอาสิครับ กดเลย
กดเลยอ่ะ
แล้วก็กดใส่เลย
ไม่ได้
อ๋อนึกว่าให้กดไอ้นี่ลงดันเลย <laughs> ใช่ไหมคือกด
ไม่ได้ไม่ได้ตรงไหนอีกอะ
อะไรไม่ได้
เอออะไรไม่ได้
ก็มันบอกว่า 80รับชุดคอร์ส80
งง
ดูด้านล่างไงด้านล่างไงแสดงว่าเคยรับแล้วเปล่า
รับไปแล้วมั้ง
ชุดทองอ๋อเออรับไปแล้วสิ
รับไปแล้วไม่เห็นมีเลยอะ
ใส่อยู่เปล่าลองดูก่อน
ดูสิ
ทำไม
เกิดอาการวิงเวียนศีรษะต้องใช้ลา
อยู่ไหนเนี่ยตัวอยู่ไหน
ธาตุน้ำขาวตาถ้วยทอง
อะไรน้ำขาว
ครับไปต้อง
ตาถ้วยทองเลยพี่ <laughs> ตาใหม่
ไปไปไปลง
ไม่รู้จัก
เกิดอาการวิงเวียนศีรษะต้องใช้ยาหม่องตาที่ทองทาถูทาถู
ผมเมื่อเช้าฝนตกหน่อยนึง
ไม่ตกอะไรเลยตอนนี้แบบสภาพแบบหนาว
ซึ่งแม่ยังไม่เปิดหน้าบ้านเลยอะ
เออ
ตาย
บอกเขาไปว่านอนอยู่บนเตียงอยู่ยังไม่เคยลุกก็บอกเขา
ตาย
ไม่
ไปเขารู้กันหมดแล้ว
เตียงเลย ที่นอนเลย
บอกเขาไปเว้ยไม่อาบน้ำล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันบอกเลย
เยี่ยม
ใช่เขานอนอยู่บนเตียงเขายังไม่ลุกเลยเขาบอก
จะไปเอา ไป เอาไหน
ดีมากครับอัดคลิปอยู่เย่
<laughs>
แหมไม่เหมือนคนบางคนหรอกยังแหมยังจะนอนอยู่เลย
อะไรก็ง่วงไหมถามจริง
เดี๋ยวพูดเลย
นะมาแล้วครับรออยู่ที่เดิม
เมื่อคืนจำได้ภาพที่จำได้ภาพสุดท้ายคือกิ้งวาคิลี่เสร็จจำได้แค่นั้นแล้วก็หลับ ตื่นมาอีกทีเกมหลุด
ขับรถไปส่งของนครปฐมโอ้โหรถติดมากเหยียบไม่ได้อะ
มีการถ่ายคลิปให้ดูแบบ slow life เสร็จแล้วก็บอกแซงแล้ว
ตามรถสิบล้อ
โอ้
แล้วขับรถไล่ๆตอบแชทด้วยอย่างโหด
อันตรายที่เป่ง
เออ
แอบ